ฮัลโหลสวัสดีนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชามานำเสนอกระเบื้องนะคะ ลูกค้า นะคะ กระเบื้องหลังนี้สวยๆเลยนะคะ วันนี้เรามารื้อบ้านกันนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ กระเบื้องหนา อ่ะหนูขึ้นไปทำอะไรก็นั่นมา นี่เลยนะคะ กระเบื้องหนามากนะคะ ชุดนี้นะคะ กระเบื้องสีด้วย นะคะ เรามาขายกันอยู่ที่แผ่นละ 20 บาทนะลูกค้านะ ท่านใดต้องการก็ มาเอาได้นะคะ กระเบื้องอยู่ที่สุโขทัยนะคะ ลูกค้านะ มาเอาหน้างานได้เลยนะคะ ลูกค้า ชุดนี้นะคะ มาเอาหน้างานกันได้เลยนะคะ โทรหานิชาได้เลยนะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้า กระเบื้องสวยๆนะคะ น่าจะได้อยู่ประมาณสัก300 แผ่นนะลูกค้านะ ประมาณนะคะ ประมาณ